ตื้อเบียร์ ตื้อเบียร์ป่า
ไม่เคยเห็นหน้าป๋าเลยป๋าไม่อยู่ที่นี่แหละคะ
ป่าไม่ใช่คนที่นี่ ป่าอยู่ดู ป่ามา ที่นี้ด้วยความ เบื่อที่ดู
แต่ป๋าไม่ใช่คนที่นี่
ไม่ป่าคนที่อื่น
มาทำไม
มาทำเล่ ไว้ทำเต้นรถมือจ้อง
อ๋อเลยจ้า
ครับ พอดีจังมายี่สิบคัน แต่ว่ายังไม่ได้ใจตา ฮันในเจอเจียกไว้แล้วนี่เนาะ เสร็จแล้วว่าตาเดือนใดโอ้ให้จริงยังไม่ได้แรงแล้ว
ป๋าไม่ต้องรีบกลับนะจ๊ะป๋า
จ้า นั่งนานนานเลยนะป๋าน้องเอาใจป๋าแข็งกับป๋าอยู่นาน
เรื่องเอาใจบริการร้านนี้บอกป๋าได้เลยว่าไม่ต้องห่วงนะ อืม
เอาไปเลยยี่สิบ จักแล้วป๋าจักแล้ว ป๋าเราไม่เจ๊จักตอน
ป๋าใจดีจังเลยให้รางวัลหนู อืม
เอาไปเลยยี่สิบ เว้นไว้ถือข้าวก้อยมังเวอป่าเวอ ไว้ลูกไปโรงเรียนมังเวอ
ป๋าใจดีอย่างนี้เลยจ้า
ปัญญาป๋ารักเด็ก
ทำไมป๋าหล่ออย่างนี้
พูดจริง
ค่ะ ป๋าหล่อมากเลย
บองหลามีภารกิจอะไรที่จะสะสางที่บ้าน ตอนนี้นายบองหลาทำอาชีพอะไร
เรากระหม่อมตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนครับ
อ๋อเป็นสารวัตร
เป็นนายหน้ามายัง
สืบสวนเลย
ครับชวนนายบอกใครก็ไปสืบ
ราคาต่อสวนช่วงนี้ได้ยังไง
ต่อชวนไม่ได้กับเขาเหลือยเบอร์ดิน แค่แรกพอได้มั้ง
ไปกันวันนี้ใช้เวลาประมาณสองเดือนแล้วกลับ
ไปมองไปเดินทาง อยู่ที่นี่งานไม่ได้ทำกูคนตกแดดออกเราคนจนต้องใจต้องใจ ไปกันวันนี้ไปหางานทำงานไรทำได้ทำตั้งปีนานเออกูนี่ลูกไล่คน วังเนียนส่งลูกให้เรียนราม
แกจบเลยไหม
ยังเล่มเดียวแล้ว
หนังสือ
บีดตัดยาง กูตัดหักยังเลือเล่มเดียวแล้ว กูบอกแล้วลูกคือปีนี้สู้ไม่จบพอจบเองแล้ว
จบราม
จบชีวิต มันตายโห้งได้สักทีแล้ว มึงแลลูกเพื่อนก็ดนูเรียนจบมาแล้วได้ตำหานเปสัตลูกเราไว้เร่อจบมาแล้วสัตตั้งปีตัวตัว พึงได้ไม่ได้เลยลูกมึงอะมอ
ลูกกูก็เรียนจบปีสัตว์เหมือนนี่ออกมาขายยาอยู่พักหนึ่งแต่ว่างนี้ติดร้างได้แล้ว
ใช่
ขายยาพิษประเภท
ขายยาพาราไม่รวยหาเลยล่ะ ทำได้เรื่องได้โจ้ปีเขา คนเราอยู่อย่าไปเครียดและอย่าไปทำในสิ่งผิดกฎหมาย
และลูกของนายบองหลานี่กี่คนน่ะ
ลูกสามคนครับ
อ๋อลูกสามคน
พระเจ้าค่ะ ไอ้ตัวน้องอายุยี่สิบเอ็ดตอนนี้ติดทหารอยู่ชายแดนไทยเขมร
รับใช้ชาติ
พระเจ้าค่ะ
ทหารหลุดหรือยังจ๊ะ
ทหารหลุดแล้วแต่ว่าติดร่างต่อครับ
ทำไมอ่ะ
มันไปข่มขืนเอาผู้หญิงเมืองกาเบน ลูกบ่าวเราก็เคยตก